รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายคลายเครียดลองพักสมองลองเข้ามาดู ก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายคลายเครียดอยากรู้ว่าแค่
ธนาคารออมสินเติบโตยั่งยืนตอบแทนคืนสู่สังคม
บอกตัวนะครับวันนี้ผมต้องขอบคุณคุณประชามากนะครับที่ให้เกียรติมาที่หอพักของผมนะครับ
<laughs> ก็ทอฝันลูกสาวของผมนะครับเขาใจร้อนอยากจะมาเจอหน้าคู่หมั้นของเขาเร็วๆจริงไหมจ๊ะคนสวยของพ่อ
ใช่ค่ะคุณพ่อ หนูอยากมีผัว
เฮ้ย
โอ้โห แหมคุณหนูทอฝันนี่เป็นคนเปิดเผยนะครับ
เปิดเผยครับ
เปิดเผยจริงๆเลยนะครับพูดจาตรงๆไปตรงๆมาอย่างเงี้ย
คือว่าผมเลี้ยงลูกแบบฝรั่งครับ
อุ้ยเลี้ยงลูกแบบฝรั่ง
ครับผม
ทำไมไม่ลองเลี้ยงแบบทุเรียนบ้างครับอร่อยดีนะ
เคยลองเลี้ยงแบบทุเรียนแล้วครับแต่มันออกมาแบบทุเรศนะครับ
มันก็น่าจะเป็นอย่างนั้นละดูหน้าตาดิทุเรศ
คุณพ่อค่ะเขาว่าหนูทุเรศค่ะ อย่างนี้หนูไม่ยอมนะคะ ไม่ยอม ไม่ยอม ไม่ยอม
เดี๋ยว ใจเย็นใจเย็นเมื่อกี้ผมไม่ได้ว่าทุเรศผมว่าคุณทอฝันอะสวยติดเลส
อ๋อ ก๊อปไหมเข้าที่
ตาย
ยืนนิ่งๆเวลาคุณจะพูดจาอะไรนะคุณต้องระวังปากนิดนึงครับเพราะว่าผมมีผักกาดอยู่ครับ
อะไรเนี่ย ครับ บริการป่ะครับ
ใช่ครับบริการครับ
โอ้สังคมตลกชอบมุกแบบนี้ครับ
ครับผม ครับผมนี่มีผักกาดหอมครับ
นี่กินอิ่มไหมล่ะ
เชิญเลยครับคุณแม่
โอ้ว้าวคุณประชาสวัสดีว้ายว้ายอะไรอะว้ายอะไรเนี่ยมาจับฉันทำไมไอ้พวกบ้า
เฮ้ย
เฮ้ย ถ้าแกคิดจะจับแม่ฉันนะเว้ย
ช่วยแม่
จับเลย
เฮ้ย
ไอ้หนูไม่ช่วยแม่นะลูก
เออปล่อยแม่ฉันเดี๋ยวนี้
เดี๋ยวนี่ปล่อยลูกเมียผมเดี๋ยวนี้นะ
ก๊อปไหมเข้าที่ เร็ว
โอ้ นี่ไม่น่าเชื่อนะ มันเชื่องเฉพาะเจ้านายมันคนเดียวจริงๆเลยเนี่ย
แน่นอนสิครับเพราะว่าเขาเคยอยู่หน่วยรบพิเศษมาครับ
เฮ้ยหน่วยรบพิเศษหน่วยซิลหน่วยรบพิเศษหรือว่าหน่วยนาวิก
ครับผม หน่วยสุนัขตำรวจครับ
เป็นครูฝึก
เป็นสุนัขครับ
เฮ้ย
ล้อเล่นครับ
เหรอคุณล้อเล่นตลอดเลย
ครับผมเขาต้องเชื่อผมนะครับเพราะผมให้เขานะ เดือนละ500,000ต่อคน
โอ้พระคุณประชาค่ะเดือนละ500,000เลยเหรอคะจ้างดิฉันก็ได้ค่ะเดือนละ1 ล้านก็ได้ค่ะ
เจ๊หมีนี่นะไม่เจอกันนานนะยังเล่น
เฮ้ย พี่เล่น
ยังขี้เล่นเหมือนเดิมนะครับ
อุ้ยอุ้ยแล้วนั่นใช่พี่มาวินไหมคะอุ้ยพี่มาวินคู่มั่นของหนูล้อหล่อน่ากินนะ
เฮ้ยออกไปเลยไป
ทำไมทำแบบนี้อย่างนี้คะว้ายอะไรเนี่ยคุณพ่อคะดูสิคะดูสิว้ายอย่าทำอะไรลูกฉันนะ
เฮ้ยเฮ้ย
อย่า
เฮ้ยอย่าอย่า อย่า
อย่าทำร้ายเขา
นี่เดี๋ยวนี่เที่ยงจะถึงไหมเนี่ยเที่ยงเนี่ย
ไกลแล้ว หยุดเดี๋ยวนี้
เฮ้ย
หลบไป
โอ้โห ไม่รู้จะเจ็บตรงไหนเลย
หล่อ จังเลย อะไร อะไรอ่ะ
โอ้ยตอนซ้อมไม่มีอ่ะ
ไม่เราตอนซ้อมก็ไม่มีเหมือนกัน
มันอิน
จับลูกชายฉันอ่ะนี่หล่อจังเลยอ่ะคุณเป็น
พอแล้วเขาเลิกสโลแล้ว สโลอะไร
ไม่รู้เห็นมันยัง
สโลอยู่ได้เงี้ยๆอยู่คนเดียว
สโลแต่เช้าแล้ว
นี่คุณหล่อจังเลยอ่ะคุณเป็นใครอ่ะเจ๊ชอบอ่ะ
อ๋อ ผมชื่อชายแดนนะครับพอดีว่าเพิ่งจะมาพักที่นี่ได้อาทิตย์หนึ่งครับ
อุ้ยหน้าตาอย่างเงี้ยน่ารักอย่างเงี้ยเจ๊ให้พักฟรี1 ปีเต็ม
จริงแล้วกากะ
เบาๆหน่อยผัวอยู่นี่ทั้งคน
อุ้ยหนูแล้วเมื่อกี้เจ็บหรือเปล่าอ่ะ
ก็นิดหน่อย
แม่ครับคนที่เจ็บลูกครับ
ไม่ต้องยุ่ง ฉันกำลังฟินเลย
เจ็บแล้วเจ็บอีก
อันไหนแรงกว่า
ของมึง
อย่ากวนใจแม่แม่กำลังฟิน
ขอโทษนะครับถ้างั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตขอตัวก่อนนะครับพอดีมีธุระครับ
อ๋อเดี๋ยว มีธุระอะไรบอกเจ๊ได้ไหมอะ
พอดีว่าผมไปสมัครงานประมาณ10 กว่าที่ครับ
สมัครเยอะมากเลยอะเรียนจบที่ไหน บอกเจ๊ได้ไหม
จบที่ไหนจบที่ไหน
จบที่ไหน
ทำมา
ธรรมศาสตร์หรือเปล่า
คุณน่ะไม่ต้องทำ
เอ้ยหยอกเจ๊ใช่ไหม
พูดจริง หยอกเล่นครับจริงๆแล้วเนี่ยผมเรียนจบมหาลัยฮอกวอตส์ เอกผักกาดโทหัวหอม
ตาย
เฮ้ย คุณอย่าบอกนะคุณจบที่เดียวกับผมเหรอ
ฮะจริงเหรอคุณจบฮอกวอตส์เหมือนกันเหรอ
ใช่
เหรอ
เฮ้ย
เฮ้ยเออว่ะเฮ้ยหน้าก็คุ้นๆอยู่เนี่ย
คุณจำไอ้ไข่ห้องคิงได้ป่ะ
ไอ้ไข่ห้องคิง
ไอ้ไข่ห้องกิน
จำได้ทำไมเหรอ
จำได้ใช่ไหม
ทำไม
ผมจำไม่ได้
เอา
แล้วจะถามทำไมเนี่ย
เผื่อจะรู้ไง
โอ้นี่
นี่เรียนต่างประเทศเหรอไอ้ไข่อะ
ใช่เรียน
เฮ้ย
ต่างประเทศ
ตัวอะไร
เฮ้ยปล่อยเถอะครับเอ้ยไหนๆเราก็เรียนรุ่นเดียวกันละงั้น ไปกินกันไหม
เฮ้ย
อะไรลูก
กินอะไรกินอะไร
โอ้ยกินอะไรอ่ะ
กินกาแฟกันไหม
อ๋อลงอก
นี่อร่อย
เดี๋ยวผมเลี้ยงเอง
เลี้ยงเหรอเอ้ยเดี๋ยวว่าแต่ว่านายชื่ออะไรนะ
เลี้ยงเลย ผมมาวิน
อ๋อแล้ววินปากซอยหรือท้ายซอยอ่ะ
ผมนั่งจากปากซอยไปท้ายซอยเฮ้ย หมายถึงชื่อผมชื่อมาวิน
อ๋อมาวินใช่ไหม
ใช่
ไปไหมล่ะ
ไปครับ
เขาไปด้วย
แม่
โอ้ยปล่อยเลยไปไหนก็ไปครับไปลูก
เอาแล้วไป
วินพี่วินพี่มาวินพี่มาวินทำแบบนี้กับหนูได้ไงคะพี่วินพี่วินพี่วินคุ้ณพ่อค่ะ
โอ ใจเย็นจ๋าโอ้ใจเย็นลูกใจเย็นลูกเดี๋ยวโอ้ใจเย็นลูกใจเย็นอาปากอาปากอ้ำ
มา
อ้ำ อ้ำ อ้ำโอ้ใจเย็นนะ ยังไงคุณสำรวย ลูกชายคุณไม่สนใจลูกสาวผมอย่างเงี้ยเดี๋ยวผมเอาสินสอด100 ล้านคืนนะ
ว้าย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 
สินสอด100 ล้านสภาพไม่น่าจะมีนะ100 ล้านคุณเนี่ย
อย่าพูดนะ
ขนาดหนวดยังไม่เป็นของตัวเองมึงยังเขียนเอาเลยอะ
คุณอย่าพูด
นี่ ดูที่แต่งตัวอย่างกสศสอบตก
นี่ผ มเป็นอะไรรู้ไหมเนี่ย
เป็นอะไร
อัครมหาเศรษฐอาหารนั่นน่ะ
เฮ้ย
เป็นไหม
เอ้ยอัครมหาเศรษฐีนั่นเนี่ย
มีหน้าละนี่คุณเลี้ยงลูกนี้ลูกผมก็ไม่ชอบหรอกบ้าเปล่า
โอ้ใจเย็น
โอ๊ย
คนบ้าอะไรให้อาหารเม็ด
นี่ ใจเย็นคุณประชาคะใจเย็นนะคะอย่าไปพูดคุณประชาคะอย่าพูด
ฮะ
กูไม่ได้พูด
คุณประชาคะใจเย็นๆนะคะคือเดี๋ยวแม่เนี่ยจัดการให้เองเลยค่ะรับรองค่ะไม่มีปัญหาค่ะ
มันต้องอย่างนั้นสิครับ
ใจเย็น
ใจเย็นลูกใจเย็นลูก
ให้อาหารให้อาหารให้อาหาร
เดี๋ยวก่อน อาปากลูก
ครับ
อ้ำ
ครับ
อ้ำ
ครับ
อ้ำ
ครับ
อ้าว ใจเย็นลูกนะได้ผัวแน่นอนลูก
แม่หมี
อะไรอะ
ฮะอันผมสิมาถามว่าอันมีหยังให้ผมซอยบ่
อ้าวไอ้นี่
อ้าว
ไม่หยังล่ะ
อยู่ๆจะมากูแล้วเหรอมึงเนี่ย
มันมาจังซาน
อะไร
หมายความว่ามีอะไรให้ผมช่วยไหม
เอาก็บอกดิ
นี่จะไปไหนก็ไปเลยแก
แล้วผมไปไหนล่ะครับ
เรื่องของมึง
เรื่องของผมผมก็อยู่กับเจ๊
ได้ค่ะ
เอ้ย จะไปไหนก็ไป
ให้ผมไปรีบ่ไว้ขันมาหาแล้วก็ให้ไปทางนั้นแล้วก็มาทางนี้ก็มาทางนี้แล้วก็ไปทางนั้นแล้วก็เดินนางเด้อเด้อเด้อนางเด้อ
แอะแอะทุย ไปเลย
ไปแล้ว
โอ้
ไปเลย
ใจเย็นสิลูกใจเย็นรับรองว่าได้ผัวเป็นมนุษย์แน่นอนลูก
เฮ้ย
จัดการให้ผมเลยนะคุณนะ
Baby Wipes น่ารัก One Day Plus สำหรับเด็กแรกเกิด แป้งหอมและโรลออนเทียร่าป๊อปคันทรีหอมจนใช้แทนน้ำหอมได้
สวัสดีค่ะ รับอะไรดีคะ
โยนมาสิครับ
โยนอะไรล่ะ จะบ้าเหรอ หมายถึงว่ากาแฟร้อนชาร้อนอะไรรับอะไรดีคะ
เอาโอเลี้ยงสองครับ
โอเลี้ยงสองเฮีย
เอาไปเสิร์ฟเขา
อ่ะ ทำไมรู้อ่ะ
ก็มึงยืนอยู่แค่นี้กูก็ได้ยินแล้ว
เลยมาแล้วค่ะ
จะต้องไป เขียนหนังสือก็ไม่เป็นถ้าเป็นไปจด อ่ะลูกค้ามีแค่นี้เหรอ
ก็ร้านเพิ่งเปิดนะเฮีย
เฮีย
รอก่อนสิ
โอเลี้ยงแก้วนึงครับ
เอาอาดง
มาเลยนะครับ
เอาอะไร
โอเลี้ยงครับ
โอเลี้ยงเหรอ
ครับ
ไล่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 
พี่โดง
ว่า
วันนี้มีสินค้าอะไรมาขายคะ
โอ้โหสินค้านี่อัปเดตอยู่เรื่อยๆเลยนี่วันนี้ครับนาฬิกาข้อมือ เป็นไงรุ่นใหม่ล่าสัตว์เลย
ล่าสุด
นี่รุ่นนี้ไม่ธรรมดานะ
ทำไมอ่ะ
เอ้าโทรเข้าก็ได้โทรออกก็ได้ดูหนังก็ได้ฟังเพลงก็ได้ถ่ายรูปก็ได้กดเครื่องคิดเลขเองได้เลย
แหม เอาหลบหน่อยที่เฮ้ย ไล่แล้ว
ครับ
เฮียดิ
หรืออย่ามาโม้ให้มากนักเลยนะแหมทำนุ่งทำนี่ได้โทรศัพท์อ้วก็ทำได้ดูหนังฟังเพลงโทรออกโทรเข้าได้หมดแล้ว
มันเหมือนกันไงแต่ว่ารุ่นนี้มันพิเศษคือมันอยู่ติดข้อมือเราได้ไง นี่เราไม่ต้องกลัวไปวางลืมที่ไหนเลยมันติดข้อมืออย่างเงี้ยไม่มีทางหายไปไหนแน่นอนครับ
โอ้ มันก็จริงจริงอย่างที่พี่โด่งพูดนะคะ
จริงๆอ๋อ
เฮ้ยเราไม่ได้เป็น
พี่โด่งงั้นขอยืมหน่อยสิ
ลอง
ลอง
ไม่แพงไม่แพงเครื่องนี้ ใส่ไปเลยอยากโทรหาใครเนี่ยกดไปเลยนะ
เหรอ ฮัลโหล
เฮ้ย กดก่อน
ฮะ
กดก่อนดิ
อ้าวก็คิดว่าแบบไม่ต้องกด
ใช้จิตสัมผัสเหรอ เดี๋ยว นี่โทรศัพท์จะไม่พิมพ์ดีด กดตัวเลขเข้าไป หาใครวะนะ
ฮัลโหล
ติดแล้ว
ฮัลโหล
ฮัลโหล
ฮะ
ไหวเปล่า
ยังไหวอยู่วะ
ใช่ลุงไหวเปล่า
ใคร
ใช่ลุงไหวไหม
ใช่ใช่
อ๋อจะสั่งของสั่งข้าว
อ๋อสั่งข้าวสั่งของสั่งเลย
อ๋อมีไอ้นี่ไหมหมูยอหมูยอตะโยงอ่ะ
โอ้ยหมูยอตะโยงที่นี่มีเยอะ
มีใช่ไหม
มี
ไม่เอาไม่เอา นะไม่เอา คือ แต่มีใช่ไหมล่ะ
มีที่หมูยอตะโยงเลยละมี
อ่ะเก็บไว้เก็บไว้เก็บไว้อย่างนั้นแหละ นะ เอาไก่ทอดไก่ทอดจานหนึ่งนะ
เอาไก่ทอดจานหนึ่ง
ไก่ทอดอ่ะแล้วหมูยอตะโยงยังมีไหม
โอ้ยมีเยอะ
มีเยอะใช่ไหม อ่ะเก็บไว้ให้เยอะอย่างนั้นแหละ นะไม่เอาไม่เอาเอาไก่ทอดจานหนึ่ง
เอาไก่ทอดนั้นเดี๋ยวเจอกัน
ร้านเฮียชง
หมูยอตะโยงไม่เอาใช่ไหม
มาโอ้ยไม่เอา
อีกแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเจอกู
โอ้ยพี่โด่งเฮีย แบบเลิศมาก
เลิศอะไร
ชัดแจ๋วเลยโทรปุ๊บเสียงแบบชัดแจ๋วว่าแบบ
ชัดมากเลยใช่ไหม เหมือนแบบได้ยินแบบว่ามันอยู่ใกล้ๆตัวเรา
มันอย่างเงี้ยเลย
ใช่ไหม
ใช่
ก็ใช่บ้า ก็ร้านไอ้ไหวมันก็อยู่ติดกับร้านกาแฟของเราอ่ะมึงตะโกนดังขนาดนี้มันก็ได้ยิน มึงจะเป็นใช่หรือเปล่ามั่วหรือเปล่าโทรศัพท์
มันก็ดีนะ
เครื่องมันชาร์จเลยเฮียไม่เชื่อไง เฮียลอง
เฮียลองเฮียลอง
มันใช้อะไรได้บ้าง
อ้าวดูหนังฟังเพลงได้หมดเลย
เหรอ ลุงสไลด์เหรอ
ลุงสไลด์สิ
จอลายแล้วอ่ะ
ไม่ใช่
สไลด์อย่างนั้น
ไม่ใช่จอลายไอเนี้ยจอแตก
เฮ้ยยังสิ
โอ้สไลด์ไปโดนเสี้ยนเลยเด้
ฟังเพลงได้ไหม
ฟังได้ครับ
เฮ้ยฟังเพลงได้เหรอ
เอาเพลงใครดี
ปุ่มไหนอ่ะ
นี่เนี่ยกดนี่ปุ่มจุกจุก
เอามีเพลงนี่ไหมอ่ะ
ฮะ
ไอแมงกะพรุนไฟอ่ะ
แมงกะพรุนไฟโอ้ไม่รู้เขาลบออกจากจุกหรือยังครับ
เฮ้ยเพลงเขาดีอ่ะเพลงของไอ้จุ๊บจิ๊บเชิญยิ้มเขาอ่ะ
ครับผมนะอ๋อเพลงนี้ได้ถูกตัดออกไปจากรายการนี้แล้ว
ไปว่ามันเขาทำไมอ่ะเขาได้ยินก็เสียใจอ่ะเพลงแมงกะพรุนไฟ
เอาเพลงอื่นดีกว่า
เพลงอื่นเหรอ
ครับ
เลยไม่กล้าขอเพลงเลย กลัวจะไม่อยู่ใน YouTube เหมือนกัน
ได้หมดเลย
เอาเพลงอ่ะเพลงอ่ะ
เอาเพลงใครดีฮะ
เอาเพลงที่สะท้อนสังคมกันแล้วกัน
ดีครับ
คนเราจะฟังอะไรก็ต้องให้สะท้อนสังคมนิดนึง
นั่น
คงฟังแล้วเราก็เหมือนกระจกของสังคมไปด้วย เอางั้นขอเพลงนี้เลย
วิบวับ
วิบ วิบ วิบ
อะไรอ่ะ
เพลงผมแม่วิกวักวิกวักเพลงผมฮิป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  ไอ้ท่วงไอ้ท่องไอ้ฝรั่งมันออกไม่ได้อะ มันแรง
ก็บอกเป็นกระจกสะท้อนก็ต้องวิบวับวิบวับมาสิ
ไม่เอาสิไม่เอาวัยรุ่นเกินไปอ้วฟังไม่รู้
เฮียเอาเพลงอะไรดีวะเอาเพลงอะไร
เอาเพลงที่ฟังแล้วเกิดแบบว่าปลุกใจในตัวเอง ให้เกิดความรักและสามัคคีกัน เอาสถานีมีหอย
โอ้ มันปลุกใจอะไรอย่าเฮีย
มันฟังแล้วฮึกเหิม
นี่
ฮึกเหิม
หอยทั้งเพลงเลยฮึกเหิมยังไง
ใช่ เอามีทั้งหอยเล็กหอยน้อยมีทั้งหอยใหญ่แล้วหอยย่อย มีทั้งหอยน้อยตัวนิดเดียว ไอหอยโตๆเอาไว้โชว์กลางลาว หอยดำๆคักทิ้งน้ำไปเลยเชียว หอยล่วงหอยโหลขายกิโลละบาทเดียวหอยบิกหอยเบี้ยวซื้อบาทเดียวแถม2 กิโล
จบแล้วมันจังเลย
ยังไม่ได้เปิด เวิร์กร้องให้ฟัง
ไม่ต้องกดแล้วมั้งนี่เมื่อกี้จะจบเพลงแล้ว
เอาดนตรีด้วยสิ
เอาดนตรีด้วยนะ
เอามา
พูดเลย
เพลงนี้นักร้องตายไปแล้ว
น้ำยังร้องอยู่ไหมเนี่ย
พี่นุ้ยเชิญยิ้มแล้วยังอยู่
อ๋อเหรอ
เอาเพลงของพี่นุ้ยเชิญ
เชิญยิ้ม เอาดีๆที่
เพลงสถานีมีหอยของพี่นุ้ยเชิญยิ้มครับ
มันเด้งขึ้นมา
ปึ๊บอุ้ยขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
อุ้ย
เร่งเสียงมา
ลงเรือน้อย
นี่ไง
มาถึงฝั่งทนแล้วก็มาขายหอย มีทั้งหอยเล็กหอยน้อย
รสมาก
หอยใหญ่และหอยย่อย
ไอ้เนี่ย
หอยน้อยตัวนิดนิดเดียว
เฮ้ย
ไอ้หอยตัวโตฉันเอาไว้ชูกลางลำไอ้หอยดำๆฉันพัดทิ้งน้ำไปเลยเชียว หอยรุ่งหอยโหลขายกิโลละบาทเดียวหอยบิดหอยเบี้ยวซื้อบาทเดียวแถม2 กิโล
จับ
หยุดเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหยุดเฮ้ย
หยุดทำไมวะ
อะไรจะหยุดทำไมอ่ะ
เฮ้ย
กำลังมันเลย
ทำไมอ่ะ
ลุงไหว
หยุดทำไมว่ากำลังมันเลยเพลงดีเนี่ย
อะไรจะดูดิล่วงหมดแล้วเนี่ย
อ้าว
เฮ้ย
อะไรไส้
โอ้โห ขอโทษขอโทษไม่เป็นไรเดี๋ยวไปทอดให้ใหม่
หมู ไม่ต้องเลย
ฮะ
ไม่ต้องทอดเลย โอ้โห
แล้วกินไม่ได้เลยหมูยอมีไหมเนี่ย
เออมีดิ
หมูยอมีไหม
มี
ไม่เอา ทำหกอย่างเงี้ย
โอ้โหเดี๋ยวเก็บไป
ไม่ต้องลุงไหวไม่ต้องอยู่เฉยๆเลยอยู่เฉยๆอยู่เฉย
ทำไม
อยู่เฉย
ทำไม
เดี๋ยวแพนเค้กทำ
เอาโหแย่งกันแล้ว
เฮ้ย
ไปเอาตัวนี้ไปเอาชิ้นนู้นเอาชิ้นนู้น
เฮีย
ดูนี่ไปดู เฮ้ยปาดหน้าเลยนะ เฮียต้องเป็นไปกับมันด้วย
จะกัดกันทำไมวะ
จะกินน่ะ
ทำท่าอย่างกับหมามันไก่ นี่อย่าไปกินอย่างนี้นะ
ทำไมเฮีย
หรือเป็นลูกน้องอัวแล้วเราขายของอย่างนี้มึงก้มลงไปกินอย่างนี้ลูกค้าเห็นเขาก็ลือสิว่าร้านเราเนี่ยสกปรก
อ๋อสกปรก
เก็บใส่จานให้หมดเก็บไปเลยเอาใส่จานให้หมดเลยใส่จานให้หมดอย่าทำอย่างนี้
ค่ะ
ล้างเราต้องสะอาดเข้าใจไหม เอาไปล้างหลังล้างเดี๋ยวอัวตามไปกิน อ๋อไม่ใช่ตามไปกิน เอาไปล้างแล้วเดี๋ยวว่าจะเอาไปให้หมากิน
ระวังนะเอาไปให้หมากินนะ
ทำไม
ระวังหมามันจะไม่
มาก็รีแล้วทำงานมาเหนื่อยๆมานั่งนี่ก่อนนั่งก่อน
ก็ผัดข้าวผัดอะไรทั้งวันนะคนขายดีแล้ว
อุกหนุงหน่อยอุกหนุงน้ำหน่อยเร็วอยากกินอะไร
เอางี้ไอ้ชง
เอาอะไร
เอาไอ้กาแฟร้อนนะ
กาแฟร้อน
แล้วก็ใส่น้ำแข็งให้เต็มแก้วเลยเอามาเลย
โอเครอแป๊บนะกาแฟร้อนใส่น้ำแข็งให้เต็มแก้ว